โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร หาเหยื่อในดงฉลาม กรณีโกงบิทคอยน์ที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ติดต่อกันหลายๆวันนั้น ผมคิดว่าอาจจะทำให้คนที่ไม่ได้ติดตามและวิเคราะห์อย่างละเอียดได้ภาพที่ผิดจากความเป็นจริง เช่น คิดว่ามีกลุ่มคนโกงที่มีความฉลาดรอบรู้ หลอกหรือต้มตุ๋นคนที่โลภและไม่เข้าใจว่าอะไรคือบิทคอยน์ให้เข้าไปเล่นและเสียเงินให้กับคนโกง เป็นต้น เพราะความเป็นจริงดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของคนที่เป็นเซียนหรือเป็นขาใหญ่เจอกับขาใหญ่ที่ฝ่ายหนึ่งเพลี่ยงพล้ำเสียเงินก้อนใหญ่ระดับเกือบพันล้านบาทไปแล้ว และกำลังพยายามเอาคืน แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ใช่ว่าจะชนะ เพราะกำลังประสบกับการรุกคืนที่อาจจะทำให้เจ็บรุนแรงยิ่งกว่า สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนั้นต้องขอบอกก่อนว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่าใครโกง เพราะนั่นเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันในต่อไปในชั้นศาล สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือเรื่องของความเสี่ยงของนักลงทุนหรือนักเล่นหุ้น หรือตราสารหรือเครื่องมือลงทุนต่างๆว่าโดยทั่วไปจะมีสองอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง ความเสี่ยงของตราสารหรือสินทรัพย์ลงทุนที่เราจะซื้อ ว่ามันมีค่าสมควรแก่ราคาและราคาจะตกลงไปหรือไม่ และสองก็คือความเสี่ยงจากการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือพูดง่ายๆก็คือเราจะได้ของที่ถูกต้องในจำนวนที่ถูกต้องแค่ไหนเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้ว เพราะทั้งสองสิ่งนี้สามารถที่จะทำให้เราเจ๊งได้ง่ายๆกลับมาดูกรณีของการโกงบิทคอยน์นั้น ข้อเท็จจริงของเรื่องก็คือมีนักลงทุนรายใหญ่ที่ผมคิดว่าน่าจะต้องมีความรอบรู้ในเรื่องของการลงทุนไม่น้อยเลย ถ้าจะเปรียบเทียบก็น่าจะคล้ายๆกับปลาฉลาม หรือความสามารถระดับน้องๆฉลามที่สามารถล่าเหยื่อไปในน่านน้ำกว้าง เหตุเพราะว่ามีพอร์ตหรือมีเงินจำนวนมาก แถมเป็นเงินในรูปแบบบิตคอยน์ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางการเงินมากพอเท่านั้นที่จะทำได้เขาตกลงและจ่ายเงินเป็นบิตคอยน์ ซึ่งก็คือเงินสกุลหนึ่งเพื่อซื้อหุ้นของหลายบริษัทผ่านการแนะนำและจัดการ หรือทำรายการโดยคนที่รู้จัก และน่าจะมั่นใจได้ว่าจะไม่โกง ทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ ถ้าจะพูดว่าตนเองถูกหลอกให้หลงซื้อหุ้นหรือตราสารการเงินที่ไม่มีค่า ก็น่าจะยากที่จะเอาผิดคนขายได้ เนื่องจากตนเองไม่ใช่ชาวบ้านหรือนักลงทุนรายเล็กๆ ที่ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับการลงทุนเหนือสิ่งอื่นใด คนที่ซื้อหุ้นปั่นหุ้นเน่าในตลาดหลักทรัพย์ หรือซื้อหุ้นผิดพลาด หุ้นตกลงไปจนกลายเป็นศูนย์ หรือเหลือน้อยมากก็มีอยู่ตลอดเวลา จะไปอ้างว่าตนถูกหลอกนั้นคงทำไม่ได้ ประเด็นที่สองก็คือ เรื่องที่กล่าวโทษว่าจ่ายเงินหรือบิตคอยน์ไปแล้ว แต่กลับไม่ได้รับหุ้นหรือตราสารที่ตกลงกัน และนี่ก็คือเรื่องของการโกงที่เป็นข่าวเป็นเรื่อง และนี่เป็นประเด็นที่น่าจะต้องไปพิสูจน์กันในศาล ซึ่งนาทีนี้ดูเหมือนว่าน่าจะมีข้อโต้แย้งว่าฝ่ายที่ขายบอกว่าคนซื้อไม่ยอมรับโอน อาจจะเนื่องจากราคาของตราสารหรือหุ้นนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ลดลง จนทำให้คนซื้ออยากจะได้เงินคืน ผมเองไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ผมเห็นเป็นปัญหาก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์หรือตราสารที่อยู่นอกระบบ เช่น บิตคอยน์ หรือหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์นั้นมีความเสี่ยงในด้านของ Execution หรือการเปลี่ยนมือกันสูง ผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงปล่อยให้มีช่องว่างระหว่างการจ่ายเงินกับการโอนหุ้น บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของการซื้อขายบิตคอยน์ก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการโกงจริงๆ ก็คือคนขายไม่ได้มีหุ้นหรือตราสารในมือ หรือมีแต่มีแต่ไม่โอนให้ทันทีก็เป็นไปได้อีกเช่นกัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นผมคิดว่าคงไม่เป็นข่าวใหญ่และดังขนาดที่เห็น ถ้าไม่ใช่ตัวละครและเหตุการณ์ต่อจากนั้นที่มีการโอนเงินที่ได้รับจากการขายหุ้นและตราสารแก่บุคคลอื่นๆหลายๆราย ซึ่งรวมถึงดารา คนที่มีอิทธิพล และเจ้าพ่อตลาดหุ้น รวมถึงการที่มีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย และทั้งหมดนั้นกำลังถูกสอบสวน และอาจจะได้รับข้อหาฟอกเงิน ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และมีโทษสูง ทั้งหมดนั้นทำให้ข่าวมีสีสันและขายได้ โดยเฉพาะเมื่อนำมาผสมกับคำว่าบิตคอยน์ และคอยชื่ออื่นที่มักจะมีเรื่องราวฉาวโฉ่ปรากฏอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะจากต่างประเทศ ในความคิดของผม คนกลุ่มนี้ก็คือฉลาม หรือน้องๆฉลาม ที่กำลังถูกฉลามเล่นงาน เหตุเพราะว่าในตลาดการลงทุนโดยเฉพาะการเก็งกำไรในตราสารหรือเครื่องมือการลงทุนใหม่ๆ เช่นธุรกิจสตาร์ทอัพนั้น มันเป็นเหมือนน่านน้ำที่เต็มไปด้วยฉลาม หรือเป็นดงฉลาม ที่บ่อยครั้งแม้แต่ฉลามหรือน้องๆฉลาม ก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อเสียเองได้ พูดกันตามตรง ผมเองรู้จักกับนักลงทุนรวมถึง VI ระดับเซียนหลายคนที่เข้าไปเล่นในตลาดนี้ การตัดสินใจลงทุนนั้นมักจะทำกันอย่างรวดเร็วมาก หลังจากที่ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพเสนอความคิดและผลิตภัณฑ์ของเขา เหตุผลอาจจะเป็นว่าถ้ามันดีและคุณตัดสินใจช้า หุ้นอาจจะหมด คุณอาจจะเห็นความเสี่ยงมากมายและมีช่องว่างที่เปิดอยู่ขนาดที่เรียกว่าถ้าเขาเบี้ยว คุณแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะกฎหมายอาจจะก้าวเข้าไปไม่ถึง เงินลงทุนคุณอาจจะสูญ และคุณอาจจะถูกตั้งคำถามในภายหลังว่าคุณทำอย่างนั้นได้อย่างไร ไม่ได้นึกถึงความเสี่ยงเลยหรือ ทั้งความเสี่ยงเรื่องของธุรกิจ และเรื่องของการโอนหุ้น หรือการทำตามสัญญาที่มักจะไม่มีผลบังคับ ทั้งหมดนั้นผมได้รับคำตอบว่าในวงการนี้คุณต้องเชื่อมั่นและไว้ใจผู้บริหาร ความสำเร็จหรือล้มเหลวทั้งหมดอยู่ที่ผู้บริหาร ถ้าคุณคิดว่าเขาจะโกง คุณก็อย่าไปลงทุน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตั้งเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น เพื่อนผมที่ไปลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพนั้นต่างก็รู้และเข้าใจความเสี่ยงที่สูงลิ่วในทุกด้านดี เขาคิดว่าเงินที่ลงทุนนั้นเป็นเงินจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับพอร์ตโดยรวมของเขา ดังนั้นถ้ามันสูญหายไปก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันดีผลตอบแทนก็อาจจะมหาศาล กำไรก็อาจจะเป็นมากกว่า สิบ เท่าหรือ สิบ เด้งภายในเวลาไม่กี่ปี ว่าที่จริงมันก็อาจจะไม่ต่างกับหุ้นเก็งกำไรในตลาดหลักทรัพย์มากนัก แม้ว่าโอกาสได้เสียของสตาร์ทอัพอาจจะสูงกว่า ลึกๆแล้วผมคิดว่าบางคนอาจจะซื้อหุ้นของสตาร์ทอัพด้วยมุมมองที่ว่าถ้ามันเกิดแจ็คพอตเขาก็รวยไปเลย คล้ายๆกับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่ด้วยโอกาสที่สูงกว่ามาก เหนือสิ่งอื่นใด เขามีสิทธิวิเคราะห์และเลือกด้วยวิจารณญาณของตนเอง สำหรับนักลงทุนทั่วๆไปแล้ว ผมคิดว่าเราต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนที่อยู่นอกระบบของตลาดหลักทรัพย์และทางการทั้งหมด เหตุผลเพราะมันเสี่ยงเกินไป แม้แต่ผมเองที่อยู่ในตลาดมานาน ผมก็หลีกเลี่ยงการลงทุนในสตาร์ทอัพหรือการลงทุนที่มีปัจจัยเสี่ยงสูง ผมชอบการลงทุนในธุรกิจที่มั่นคง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ถึงแม้ว่ามันอาจจะโตช้ากว่า ผมชอบที่จะลงเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหุ้นที่มีความแข็งแกร่งทางธุรกิจ มากกว่าที่จะลงทุนเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้น แต่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง และผลตอบแทนสูงลิ่ว ถ้าธุรกิจประสบความสำเร็จตามที่คาดแบบหุ้นสตาร์ทอัพ ในช่วงที่อายุยังไม่มากนั้น ผมเองเคยลงทุนในหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่มีตลาดหุ้นรองรับ กิจการไฮเทคแนวสตาร์ทอัพและหุ้นก่อนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความเสี่ยงเท่าที่ควร ผลที่ได้รับก็คือความผิดหวัง บางบริษัทผมยังมีใบหุ้นอยู่ แต่บริษัทคงหายไปแล้ว ที่แย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ บางบริษัทนั้นตอนนี้ผันตัวกลายเป็นหุ้นจดทะเบียนไปแล้ว แต่ใบหุ้นเก่าของผมนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นแค่กระดาษ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาคงโอนกิจการทั้งหมดไปที่บริษัทใหม่ และปล่อยให้บริษัทเดิมตายไปกระมัง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร